หวานชื่น หมากคิมเข้าประตูวิวาห์แล้ว สวยหล่อดุจดังเจ้าหญิงเจ้าชาย เรียกว่าสิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะสำหรับวิวาห์สุดหวานของนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ กับพระเอกหนุ่มหมากปริญ ที่ขึ้นแท่นเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวแบบเต็มตัว พอล่าสุดทั้งคู่ได้ควงกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ที่ประเทศอิตาลี ท่ามกลางทะเลสาบโคโม ดินแดนแห่งความโรแมนติก โดยบรรยากาศภายในงานเรียบหรูประดับดอกไม้สวยงาม ท่ามกลางเพื่อนพ้องคนสนิทที่มาร่วมเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้ ซึ่งคิมเบอร์ลี่ได้ปรากฏตัวในชุดเจ้าสาว สีขาวบริสุทธิ์ดุจดั่งเจ้าหญิงในนิยาย ส่วนหมากมาในชุดสูทสีขาวคู่กางเกงสีดำ หล่อเท่มีสไตล์ ไฮไลท์ควงแขนกันเดินบนเส้นทางที่โรยไปด้วยกลีบดอกไม้ ปิดท้ายด้วยการจูบสุดโรแมนติก